อ่ะโอเคครับ ก็มาอยู่กันกับช่อง nnop มาอยู่กันกับเกม ถังซาน ตัวนี้ก็มีไอ้ rate up ตัวใหม่มาแล้ว ตามที่ผมบอกเนาะ ตามที่ผมคำนวณไว้ ว่าจะมีแบบ ไอ้ ตู้ rate up พิษไอ้ตู้ของ กิจกรรมพิษหมด ตู้ใหม่ก็จะเข้ามา ก็เป็นวันที่สี่ตอนห้าทุ่มพอดี อ่ะมาดูกัน อ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ตัวที่จะเข้ามาก็มี อาหยินแล้วก็ ถัง ถังเทียนเนาะ แล้วก็จะเป็นเสี่ยวอู อยู่ข้างๆ ตัวเลทจริงๆก็จะเป็นของอาหยิน โอเค ก็โอกาสออกก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม โอกาสออกสามตัวนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้เราก็มี บัตรทองอยู่ บัตรทองอยู่สิบใบ แล้วก็การ์ดธรรมดาอยู่ เจ็ดสิบเก้าใบ แล้วก็ เพชรอีก หมื่นเก้า เน้นๆ โอ้โห <laughs> รอวันนี้มานาน เอา เอายังทุกคน อ่า เดี๋ยว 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 รอก่อน อ่า ฝากกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามแหละ ฝากกดให้ผมด้วย เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเค พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วก็เจ็ดใบแรกไปครับ โอ้โห มีคนสุ่ม มีคนสุ่ม มีคนสุ่มอย่างเยอะ ถังเทียนออกแล้วหนึ่ง เรายังไงนี่ โอ้ โอ้โห โอ้โห ไอ ไอหยินมา ใบแรกครับ ฮัลโหล อะไรครับ ไอหยินมาใบแรกอ่ะ อืม ธรรมดาที่ไหนอ่ะ น่าจะออกแค่ เอ เอส อาร์ ตัวเดียวมั้ง ดูทรง อ่าฮะ พอดีกว่ามั้งนี่ <laughs> ไม่ได้ดีต้องเอาถังเทียนก่อน ลุยอีกเจ็ดใบครับ โอ้โห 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 อือหือ เกลือ เกลือ เค็มปิด เค็มปิด โอ้โห เป็นโรคไตเลย โรคไตตามหา โรคไตตามหา โอเค เดี๋ยวเรามา โอเค เราเอาแม่ถังซานลงก่อนเนาะ เลเวลเก้าสิบ skill ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกคลิปหนึ่งเนาะ อันนี้ขอเป็นสุ่มก่อนดีกว่า โอเค <laughs> ก็ได้ไปแล้วเนาะ เจ็ดใบแรก แล้วก็อีกเจ็ดใบหนึ่งก็คือเกลือ ไอสายใยก็จะมี ถังซาน ถังห้าว แล้วก็อาหยิน ก็จะเพิ่มหลบหลบหลีก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะ เยอะอยู่นะ จัดต่อเลยครับ รออะไร มา มา โอ้โห เกลือ เค็ม เค็ม อือหือ เกลือแล้ว เค็มปิด เออ เรท แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮัลโหล โฟไซซี เฮ้ย what the fuck มาไง <laughs> เออ จัดต่อครับ จัดต่อแบบไม่มีอีโก้ เราดองมานานมากเลย จัดต่อแบบไม่มีอีโก้ ลุย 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 โอ้โห โรคไตทำหาแน่นอน ปั๊บ โอ้ย โอ้โห นี่ไงมาแล้วถัง ถังเทียน ถังเทียน โอ้ อ้าว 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 มาสองตัวติดนะครับ เอส อาร์ เอส เอส อาร์ อ้าว อ้าว มาแล้ว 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 ต่ออีกตัวเป็นอะไรไป ไม่มาเหรอ มา ไม่มา โอเค เอาเป็น สองดาวเนาะสองดาวสองดาว สองดาว อาหยินสองดาว อาหยินสองดาว ต้องมาแล้วป่ะต้องมาแล้วป่ะ ฮัลโหล โอ้ไม่ใช่ โอ้โห โอ้โหมาทำไมนี่ นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่เกลือนะไม่เกลือนะไม่เกลือนะ ออกง่ายว่ะเฮ้ย ไม่ธรรมดาจริงๆไอ้ไอ้หมอนี่ไม่มันไม่ธรรมดา สองดาวนะสองดาวนะสามดาวดีไหม สามดาวดีไหม จัดดีครับสามดาวอ่ะอืม สักสามดาวเป็นไง นิ่งหลงหลงเยี่ยมดีดีตัวที่ต้องการอยู่ ได้ใช้ได้ใช้อยู่ ไม่สักตัวเป็นไรไหม ได้ไหม อีกสักตัวนึง โอ้โหไม่มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกเจ็ดใบกดแบบไม่มีอีโก้ ปั๊บอือหือไม่มา ไม่มา อีกอืม โอ้โห โอ้โหนี่ไงนี่ไงไม่เกลือนะครับไม่เกลือนะครับ ไม่เกลือนะครับทุกคน เสี่ยวอู่มาอือหือเอสอาร์ติดดีแล้วครับอืม อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรไป ไม่มาวะ สามดาวนะสามดาวนะ ไอเย็นสามดาวนะ โอเค เดี๋ยวเราไป ใส่วงแหวนให้อาหยินก่อน วงแหวนก็จะเป็นวงแหวนแนะนำเนาะ ฟาร์มแป๊บหนึ่ง
หมื่นสามได้อยู่ได้ได้ได้ดีเลย วงแหวนที่หนึ่ง จัดมาวงแหวนที่สอง เป็นหมีคำรามเพิ่มความแม่นยำ วงแหวนที่สองมาแล้ว ต่อที่วงแหวนที่สาม เป็นของตั๊กแตน เพิ่มค่าป้องกันให้พันธมิตร หมื่นเดียวน้อยไปอ่ะนี่ไงหมื่นสาม นี่ไงหมื่นสาม โอเค วงที่สี่จัดมาเป็น เมื่อปล่อยประเภทอือหมื่นสี่วะหมื่นสี่วะไอ้ดวงคนนี้มันเอามันมันหยุดไม่อยู่จริงๆวะเฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้ง ดาวฟ้าดีไหมฮะดาวฟ้าดีไหมถ้าดวงมันจะดีขนาดนี้แล้วก็จะเอาเป็นปักเป้า เพิ่มอัตราคิด หมื่นสี่ อือฮึ อันนี้คือ ทำ damage ต่อศัตรูเพิ่มขึ้นต่อเป็นเพศรักษา เพิ่ม critical เอาเพิ่ม critical ไปก่อนนะ ยังไงเราก็ต้องใส่หมื่นห้า ยังจำเลยยังจำเลย อืมอืมนี่แหละที่รอมันนาน นี่แหละที่รอมันนาน แล้วก็จะเป็นหนูทลายผา หนึ่งสองไม่เอาน้อยไป เฮ้ย หมื่นห้า อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม วงแหวนไม่พอนะนี่วงแหวนแน่นอนไม่พอว่ะ มันตี โอเคแปดวง วงที่เก้าวงที่เก้าผมก็จะเอาเป็นเพิ่มอัตราการหลบหลีกเนาะก็จะเป็นของบุปผากินคน โอเคผมเอาบุปผากินบุปผากินคนนี่แหละ อันนี้ อัพพรสวรรค์ผมก็จะอัพเป็นแนะนำนะ โอเค ลุย จับขั้นสี่ ขั้นห้า ขั้นหกเอาขั้นหกไปก่อนทองเอาเพื่อน กระดูกวิญญาณ เป็นของ อาหยินโอเค
อันนี้ เดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อนเนาะ ยังไม่มี โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย คลิปหน้ามาเจอกันคลิปรีวิวของ อาหยิน โอเคบ๊ายบาย